ร่วมจัดไปโดย Sing Corporation
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับวิวพงษ์ชนกกันกลับค่ะวันนี้วิวจะพาคุณผู้ชมไปทานขนมที่ฮอตแล้วก็ฮิตมากๆที่เกาหลีแต่วันนี้มาเปิดที่เมืองไทยแล้วขนมอันนี้นะคะบอกได้เลยว่า อร่อยมากฮอตมากดังมากที่ประเทศไทยเดี๋ยววันนี้วิวจะพาคุณผู้ชมไปชิมกันค่ะไป เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะวิวอยู่ที่หน้าร้านแล้วค่ะนี่เลยถ้าออกเสียงแบบคนไทยนะคะเรียกว่าเมียงรังแต่ถ้าเกิดเป็นภาษาเกาหลีเนี่ยวิวถามเพื่อนที่อยู่เกาหลีมาแล้วที่เป็นนักกีฬาเทควันโดเขาบอกว่าออกเสียงว่าเมียงรังซีเดอีกรอบนะคะ เมียงรังซีเดนี่ค่ะคือภาษาเกาหลีร้านนี้นะคะบอกได้เลยว่าชิ้นเดียวคือจุกเลยคุณผู้ชมซึ่งร้านนี้นะคะมีให้เลือกหลากหลายไส้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวแป้งอยากได้แป้งกรอบๆหน่อยก็ใส่มันฝรั่งเพิ่มเข้าไปแต่ถ้าเกิดอยากได้ไส้ที่หลากหลายก็จะมีทั้งชีสทั้งไส้กรอกหรืออยากทานทั้งสองอย่างก็มีทั้งชีสแล้วก็ไส้กรอกอยู่ในแท่งเดียวคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเรามาสั่งกันเลยดีกว่าว่าเราอยากทานอะไรมา นี่ค่ะสวัสดีค่ะนี่คือน้องคนขายนะคะอยากถามว่ามีเมนูอะไรที่แบบแนะนำบ้าง
สวัสดีค่ะ จะเป็นตัวนี้ค่ะลูกค้าเป็น potato ham mozzarella hot dog ค่ะ ตัวนี้จะเป็นชีสครึ่งหนึ่งไส้กรอกครึ่งหนึ่งค่ะ
ตัวนี้ใช่ไหม แต่ว่าอันไหนที่แบบ
ขายดี
แนะนำอีกขายดี
ขายดีทุกอย่างเลยค่ะพี่อยากทานแบบไหนคะ
ขายดีหมดทุกอย่างเอางี้ดีกว่าไหนๆวิวมาแล้วคุณผู้ชมสั่งอย่างละไม้เลย
ได้ค่ะ
ทุกรสอย่างละไม้
ได้ค่ะ
มาเดี๋ยวรอดูกันว่าหน้าตาจะเป็นยังไงแต่ว่ารอไม่นานใช่ไหม
ประมาณ1ชิ้นทอด4 นาทีครึ่งค่ะ
หนึ่งชิ้นแค่4 นาทีคุณผู้ชมแล้วบอกได้เลยว่าชิ้นเดียวอิ่มแล้วก็จุกนอกจากนั้นเมื่อทอดเสร็จแล้วเราสามารถมาเลือกได้อีกว่าอยากได้น้ำซอสแบบไหนอยากได้ผงโรยแบบไหนมีให้เลือกหลากหลายมากไปเดี๋ยวเราไปดูเขาทำกันดีกว่าไป แป้งนะคะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นแป้งเป็นเตาหรือว่าหม้อ น้ำหมึกดำที่อยู่ตรงนี้เป็นของนำเข้าทั้งหมดเลยค่ะจากประเทศเกาหลี ทำทีละชิ้นนะคะคุณผู้ชมชิ้นหนึ่งก็4 นาทีครึ่ง อันนี้คือซอสหมึกดำของคุณผู้ชมที่เขาจิ้มอยู่ แล้วก็การตีแป้งของที่นะคะเขาบอกแป้งนำเข้ามาใช่ไหมคะคุณผู้ชมแต่ว่าการตีเนี่ย บอกได้เลยว่าเป็นความลับค่ะเพราะบอกไม่ได้ เฮ้ยเรามีเรื่องจะเมาคุณผู้ชมคือก่อนหน้านี้ เราไปที่ห้างห้างหนึ่งก็แล้วกันแล้วคือหน้าตาลักษณะของเนี่ยไอชุบแป้งทอดเนี่ยมันเหมือนกันมากเราคิดว่าร้านเดียวกันวิวกับพี่แชมป์ก็ไปชิมพอชิมเสร็จ เฮ้ยทำไมมันไม่อร่อยเหมือนวันนั้นนะที่ชิมวันแรก มันแปลกๆไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำซอสหรือว่าแป้งคุณผู้ชมสรุป คนละร้านค่ะ แล้วก็เพิ่งมารู้ว่า มันมีร้านคล้ายๆกันอย่างเงี้ยอยู่ 2-3 ที่แต่ว่าถ้าพูดถึงรสชาติที่เด็ดอะบอกเลยว่าร้านนี้แบบคือสุดยอดมากจริง นี่คุณผู้ชมไม่เกิน5 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะแล้วยังไงต่อคะหลังจากทอดเสร็จ
ลูกค้าคลุกน้ำตาลไหมคะ
คลุกน้ำตาลปกติต้องคลุกไหม
ปกติอันนี้จะแล้วแต่ลูกค้าค่ะแต่ว่า original จะคลุกน้ำตาลด้วยค่ะ
อ๋อแล้วแต่ งั้นคลุกหมดเลยค่ะทุกชิ้นเรากินแบบเกาหลีคุณผู้ชม คลุกไปเลยในขณะที่คลุกเดี๋ยววิวบอกไปด้วยนะคะว่าตอนนี้ร้านเมียงรังสิเด เปิดอยู่2 สาขาค่ะที่สยามสแควร์วันนะคะชั้น1ค่ะแล้วก็ที่ซีคอนสแควร์ชั้น1ตรงโซนมันๆสามารถเดินมาทานกันได้เลยแป๊บเดียว5 นาทีก็ได้กินแล้วค่ะ
ซอสอะไรคะ
อ้าวตายแล้วจำไม่ได้ว่าตัวเองชอบอันไหนเอางี้ดีกว่าหนูคิดว่ารสชาติไหนเหมาะกับอะไร จัดเลยเต็มที่น้ำซอสมีอะไรบ้างอะคะ
มีชีสค่ะ มีซอสมะเขือเทศ แล้วก็มัสตาร์ดซอสพริกค่ะ แล้วก็มายองเนส
เอาเลยค่ะหนูว่าอะไรเข้าจัดไป พอราดซอสเสร็จนะคะที่เราต้องการก็ค่อยมาเลือกผงซึ่งผงก็จะมี บาร์บีคิวชีสแล้วก็ปาปริก้า3อย่างให้เลือกได้ตามใจฉันเลยค่ะ เฮ้ยน่ากินน่ะวิวว่านะคุณผู้ชม ถ้าเยอะขนาดนี้ไม่น่ากินหมดอ่ะ เดี๋ยวเรียกเด็กแถวนี้ดีกว่าเพราะว่าโซนเนี้ยตรงโซนประมาณอ่ะเด็กเยอะมานี่มา เฮ้ยเดี๋ยวถอดแมสนี่คือรอกินแล้ว หิวเปล่า เอาหิวแล้ว เดี๋ยวพี่ ให้หนูอ่ะ กินฟรีไม้หนึ่งโอเคไหม นอกจากน้องคนนี้จะกินอร่อยแล้วคุณผู้ชม รายการ Sport Mafia แจก voucher ด้วยบอกเลยว่ามีเยอะมากๆค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดใครอยากกินฟรีแบบนี้นะคะติดตามชมเราได้ทางรายการ Sport Mafia แล้วก็ YouTube ChampsChanneLs แล้วก็ IG ของวิวและของพี่แชมป์ค่ะนี่โอ้โห